วันนี้เชฟจับเอาหมูสามชั้นมาทำเป็นกับแกล้มอร่อยๆแซ่บๆกันนะครับ กับเมนูยำสามชั้นพริกเผาครับ โอ้โห น่ากินสุดๆ เริ่มตั้งกระทะเลยครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสอีกเล็กน้อยครับ ให้ทุกอย่างละลายให้เข้ากัน แล้วก็ใส่หมูสามชั้นสไลด์ลงไปเลยนะครับ เราจะเริ่มลวนหมูสามชั้นให้สุกก่อนเลยนะครับ ผงปรุงรสจะทำให้หมูสามชั้นของเรามีรสมีชาติขึ้นมานะครับ สุกแล้วก็ดับแก๊สเลยครับ หมูสามชั้นเริ่มสุกได้ที่ครับ เชฟจะใส่น้ำพริกเผาลงไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะเลยครับ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำตาลทรายอีกเล็กน้อยครับ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกป่นลงไปเลยครับ แล้วก็เริ่มคลุกเคล้าทุกอย่างให้ละลายให้เข้ากันกับหมูสามชั้นให้หมดเลยนะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็น้ำมะนาวครับ บีบน้ำมะนาวเสร็จแล้วก็โยนเปลือกมะนาวลงไปด้วยเลยนะครับ เพิ่มความแซ่บความนัวครับ โรยหอมแดงซอยลงไปด้วยครับ ตามด้วยผักชีฝรั่งซอยครับ แล้วก็คลุกเคล้าเบาๆให้เข้ากันให้หมดเลยครับ หมูสามชั้นนำมาทำอะไรกินก็อร่อยครับ นี่เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยนะครับ หมูสามชั้นแซ่บๆเลยนะครับ ทำเป็นกับแกล้มเย็นนี้ ลองทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เชฟทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ